ในโลกแห่งอนิเมะนั้นจะไม่ค่อยได้เนื้อหามากนัก โดยส่วนใหญ่แล้วโลกของอนิเมะเนี่ยจะมีเนื้อหาที่น้อยมากๆเลยนะครับผมหมายถึง H อนิเมะแต่ถ้าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมาก
นั่นนะ
ทั้งลายเส้นทั้งภาพเป็นอะไรที่สวยมากๆ เนื้อเรื่องเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมเหมาะสำหรับสายฮาเร็ม
ทั้งหลายแหลกเลย
และผมขอบอกด้วยนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นการสปอยเนื้อหาอย่างละเอียดยิบเลยนะครับผมแต่อาจจะไม่พูดถึงบางฉากเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่ามันหมายถึงฉากอะไร เรื่องนี้มีชื่อว่า
Ane Yome Quartet。
ผมจะเล่าเรื่องย่อของมันให้ฟังก่อนนะครับผม โดยพระเอกของเราเนี่ยจะต้องตัดสินใจนะครับผมว่าจะเลือกใครเป็นเจ้าสาวในบรรดาพี่น้องทั้งหมด แน่นอนว่าไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆนะครับผมหมายถึงต่างสายเลือดกันนั่นแหละ แต่ถ้าว่าตัวพระเอกนั้นก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบเดิม แต่ถ้าว่าสุดท้ายนั้นพระเอกจะเลือกใคร เริ่มการสปอยแบบละเอียดยิบเปิดเรื่องขึ้นมาพระเอกได้กล่าวทักทายในห้องนั่งเล่น โดยพระเอกเรื่องนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าโคกิ โดยโคกิเนี่ยได้กล่าวทักทายว่าอรุณสวัสดิ์และในตอนนั้นโมโมได้วิ่งเข้ามากอดโคกิ แล้วได้พูดว่าอรุณสวัสดิ์โคจัง ในขณะเดียวกันมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาพร้อมหมัดแต่ไม่ได้ต่อยนะ
โดยเธอคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอันเซเป็นน้องเล็กสุดในบรรดาพี่น้องทั้งหมด เธอกำลังบ่นเกี่ยวกับการตื่นนอนของพระเอกอยู่นะครับผมตามสไตล์ของสาวซินเดเระไงและในตอนนั้นได้มีสาวใส่ชุดทำงานคนหนึ่งได้เดินมาเคขัวอันสึนะครับผมแล้วก็พร้อมกับพูดว่าไปกันได้แล้วอันสึตอบกลับไปว่าค่ะโดยสาวใส่ชุดทำงานคนนั้นมีชื่อว่ายูรินะเป็นสาวที่แจ่มแววเลยจริงๆอะไรอะไรอะไรการดูสายฮาเร็มเราไม่ควรอวยใครคนใดคนหนึ่งนะครับผมเราควรอวยทุกคนที่เป็นตัวละครหญิงในเรื่องเข้าใจต่อมาเป็นสาวเบสที่มีชื่อว่าซาโอริเธอเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนดีเป็นคนบางทีผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเหมือนกันนะก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมที่ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขในตอนนั้นโคกิกับซาโอรินะครับผมอยู่ด้วยกัน2คนโคกิได้ถามซาโอริไปว่ามีอะไรให้ช่วยไหมซาโอริได้ตอบนะครับผมว่ามันไม่ดีหรอกนะที่จะให้แม่บ้านขอความช่วยเหลือนะโคกิได้ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไรหรอกซาโอริเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยวานให้โคกิไปซื้อของให้โคกิได้ชวนซาโอริให้ไปซื้อของด้วยกันนะครับผมแต่ทว่าเธอก็ได้ปฏิเสธเพราะว่าเธอไม่ค่อยถูกกับโลกภายนอกสักเท่าไหร่และโคกิก็ได้ไปตลาดคนเดียว ในตอนที่โคกิกำลังออกไปซื้อของอยู่นั้นและในตอนนั้นฝนก็ดันตกขึ้นมานะครับผมจนทำให้ซาโอริเนี่ยต้องวิ่งร่มไปให้กับโคกิทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ถูกกับโลกภายนอกเอาซะเลยแม่ก็ทำให้โคกิได้เห็นคุณค่าของผู้หญิงคนนี้มากขึ้นแหละนะถึงทำให้โคกิเนี่ยมีใจรักมากขึ้นไปอีกในตอนกลับเนี่ยโคกิได้แบกซาโอริกลับบ้านนะครับผมกลับมาถึงบ้านโคกิได้พูดว่างั้นขอไปอาบน้ำก่อนแล้วนะและในตอนนั้นเองซาโอริได้กอดโคกิและพูดว่าฉันจะเป็นคนให้ความอบอุ่นแก่คุณเองจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกันนะครับต่อมาบนโต๊ะอาหารนะครับผมพวกเขาก็ได้พูดตามปกติเป็นบทสนทนาทั่วๆไปในตอนนั้นได้กินข้าวเสร็จโคกิได้กลับห้องและในตอนนั้นเองสาวในชุดทำงานก็ได้มายังห้องของโคกิและก็ได้ถามโคกิว่านายทำเรื่องลามกกับซาโอริแล้วใช่ไหมโคกิตอบกลับไปว่ามันลำบากนะที่จะให้พูดแบบนี้นะยูรินะได้ตอบกลับไปว่าฉันต้องการที่จะยืนยันคำสัญญาของการแต่งงานนายจำได้ไหมให้ซาโอริเป็นคู่หมั้นของนายจะดีแล้วเหรอโคกิได้ตอบกลับไปว่าไม่รู้ผมรู้สึกกังวลที่จะให้เลือกในทั้งหมดยูรินะก็ได้เข้าไปกอดโคกิและได้พูดว่าโคกิยังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
ไม่
แต่ว่าจะเป็นเด็กตลอดไปมันคงไม่ได้หรอกนะ ฉันเองโมโมะซาโอริ ทุกคนก็รักโคกิเหมือนกันหมดนั่นแหละ ถึงควายอย่างใดจะคิดไม่ออกก็เถอะนะ โคกิได้ตอบกลับไปว่าผมเองก็ต้องการพี่สาวน้องสาวเหมือนกันนะ คือโคกิเนี่ยเขาอยากรักษาความสัมพันธ์แบบนี้เอาไว้นะครับผมถ้าหากว่าเขาเลือกใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งหมดอาจจะแตกสลายก็เป็นได้ มันยากมากที่จะเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นตูแล้วก็ตูจะเลือกสาวใหญ่ก็เถอะแม่อยากเล่นน่ะผมได้สายฮาเร็มอยู่แล้ว ในตอนที่โคกิพูดจบยูริดะก็ได้รุกโคกิทันทีนะครับผม จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกันนี่ก็เป็นรายที่สองของโคกิแล้ว จากนั้นยูริดะได้พูดไปว่าหวังว่าจะหันมามองฉันบ้างนะ จากนั้นยูริดะก็หลับไป แล้วก็โคกิเนี่ยก็จูบเป็นฉากที่สวยงามสุดๆฉากนี้ จบสำหรับตอนที่หนึ่ง เปิดมาตอนที่สองโคกิก็ยังคงไม่ยอมเลือกใคร พ่อของทั้งสี่คนก็ได้ถามโคกิไปว่าไม่ชอบการแต่งงานงั้นเหรอ
โคกิได้ถามกลับนะครับผมว่าพวกพี่ๆก็ต้องมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอ
ยูรินะได้พูดไปว่า เรื่องนั้นฉันไม่มีปัญหาหรอกนะ
ในขณะเดียวกันอันสึได้ตะโกนไปว่าฉันไม่ได้ชอบโคกิสักหน่อย
ตามสไตล์ของสาวซึเดเระแหละนะ ต่อมานะครับผมอากิเนี่ยได้ฝันอะไรแปลกๆ แต่ผมขอไม่พูดแล้วกัน พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยตัวเองก็นอนซมเป็นไข้อยู่ และคนที่เฝ้าไข้ในตอนนั้นนั่นก็คือโมโมเนะ หรือว่าโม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 ที่ได้เห็นโคกิตื่นขึ้นมานะครับผมก็ได้ถามโคกิไปว่า ดูเหมือนว่านายจะไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ โคกิก็ได้พูดไปว่า ผมต้องทำไงดี โคกิเขาค่อนข้างที่จะลำบากใจกับการเลือกนะครับผมว่าจะต้องเลือกใครในบรรดาพี่น้องทั้งหมดแน่นอนว่าพวกเขานั้นเล่นด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การที่จะตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างลำบากสำหรับโอกิพอสมควร เออไม่ใช่โคกิ โมโมเน่ได้พูดไปว่า ฉันคิดว่าโคกิกับฉันเหมือนมีเส้นด้ายแดงอยู่นะ แล้วก็ได้จูบโคกิ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกัน นี่ก็เป็นรายที่ 3 ของโคกิแล้ว ต่อมาในห้องนั่งเล่นซาโอริเนี่ยอยากจะระบายออกมาเนี่ยได้ถามกับโคกิไปว่า ท่านโคกิจะเลือกใครเป็นคู่หมั้นงั้นเหรอ โคกิที่ยังหาคำตอบไม่ได้ก็แบบเออเอะเอะในจังหวะนั้นเองอันสึนะครับผมได้แทรกขึ้นมาและพูดว่าโคกิไปเล่นเกมกัน มีเกมใหม่อยากจะให้ลองเล่นน่ะซาโอรินะครับผมที่กำลังรอคำตอบเนี่ย ก็เลยแบบพูดไปแบบใช้อารมณ์ไปว่าเล่นเกมคนเดียวไปสิ ไม่ได้ชอบท่านโคกิไม่ใช่เหรออันสึก็หัวเราะสุดๆนะครับผม โดยตะโกนไปว่าทุกคนเนี่ยรักกันจังเลยนะ คู่มั่งคู่มั่นอะไรกันทำไมล่ะโคกิเนี่ยมันมีดีตรงไหนกันฟะ แล้วก็ได้วิ่งออกไปอย่างความเร็วแสงยูริน่าไม่ได้เห็นแบบนั้นนะครับผมก็ได้บอกกับโคกิว่าให้ตามเธอไป คืออันสึเนี่ยเขาชอบโคกินะครับผมแต่เขามี character ที่แบบต้องเป็นสาวซินเดเระไง ก็ฉากดราม่ามันมาแล้วแหละนะจังหวะนี้เนี่ยโคกิที่ได้ตามอันสึไปก็ได้พบเธอและในตอนนั้น อันสึได้ถามไปว่าทำไมล่ะ ไม่ใช่ว่านายเป็นคู่หมั้นของซาโอริไปแล้วเหรอโคกิตอบไปว่า ยังจดจำคำสัญญาในตอนที่พวกเรายังเป็นเด็กกันหรือเปล่า สัญญาว่าจะแต่งงานกัน อันสึตอบไปว่าเรื่องแบบนั้นไม่เห็นต้องสนเลยนี่ โคกิตอบไปว่าถึงจะไม่สนแต่ฉันก็ต้องตัดสินใจ งั้นอันสึช่วยบอกความรู้สึกจริงๆของเธอหน่อยได้ไหม อันสึก็ได้เดินออกไปนะครับผม จากนั้นก็วิ่งเข้ามากอดก็จูบโคกิ
แล้ว
จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ร่วมรักกัน
จากนั้นพ่อของทั้งสี่คนนะครับผมก็ได้ส่งเมลมา และในเมลนั้นได้เขียนว่า เราได้จัดงานแต่งงานในวันพรุ่งนี้ หวังว่านายคงจะตัดสินใจได้แล้วนะว่านายจะเลือกใคร และตัดฉากไปที่พิธีการแต่งงานนะครับผม ในงานแต่งงานโคกิได้เปิดประตูออก พบกับเจ้าสาวของเขาทั้ง 4 คน สรุปง่ายๆก็คือฉากจบของอนิเมะ H เรื่องนี้เนี่ย โคกิได้แต่งงานกับทั้ง 4 คนเลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับอนิเมะ H เรื่องนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับสายฮาเร็มอย่างเราๆ และเป็นเรื่องแรกเรื่องเดียวนะครับผมที่ผมเห็นว่าตัวเอกเนี่ยได้แต่งงานกับผู้หญิงเยอะขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่าฮาเร็มว่าเฮนไตเรื่องแรกเรื่องเดียวจริงๆ
หรือ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้พอสมควรนะครับผม ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในเฮนไตเนี่ยเรื่องนี้ไปอยู่ในโลกแห่งอนิเมะผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งลายเส้นนี่ก็เป็นลายเส้นที่สวย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ภาพสวยมากๆ ตัวละครมีหลากหลายรูปแบบมีหลาย character ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจให้ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณจริงๆอ้าว